บ่สบายสองสามมื้อก็ขอบใจหลายๆเด้อ
อาการเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้
อาการไคแน่แล้ว กินข้าวได้แล้ว
อาการ
บ่ค่อยเมื่อยแล้ว
สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง อ้ายน้องสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเอ้ย ชาวไทยและชาวลาว คนที่เข้ามาให้กำลังใจ และก็ต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเอ้ย คนที่เข้ามาเบิ่งและคอมเมนต์ให้กำลังใจผมตลอดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ที่ว่าบ่ได้หลับบ่ได้นอนมาสองมื้อพี่น้องเอ้ย ซอมเบิ่งเมีย เพราะว่าเบิ่งอาการเมียเพิ่นป่วย เพิ่นป่วย เพิ่นจั่งใด เพิ่นไข้ ไข้แน่ เจ็บท้องแน่เนาะพี่น้องเนาะ หลาย ผมก็นั่งซอม นั่งเบิ่ง นวด บีบนวดให้เพิ่นเบิดคืนเนาะ ท้องก็เจ็บ เดี๋ยวสิมาถามเบิ่งอาการเพิ่นเนาะ นี่แหละพี่น้อง ก็มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ค่อยระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ การเจ็บป่วยเฮาต้องกันไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คิดว่าเจ้าของสิเป็นอ่อนๆแอด ซื้อยามากันไว้ก่อน ลางเทื่อเฮาไปหาหมอ ไปโรงพยาบาล ไปยากพี่น้องเอ้ย เงินคำกำแก้วเฮาก็ยังหายากเนาะ บ่อยากเจ็บบ่อยากป่วยนะพี่น้องเนาะ คนที่ว่าเข้ามาให้กำลังใจก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆ แล้วก็เข้ามาสนับสนุนเนาะ เข้ามาติดตามเนาะ ติดตามรับชม ก็ค่อยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้ถ่ายทอดการใช้ชีวิต แล้วก็การระบายความในใจหลายๆอย่างที่เว้าให้พี่น้องฟัง การใช้ชีวิตในฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ และพี่น้องมีการใช้ชีวิตจั่งใดแน่เนาะพี่เนาะ ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวที่คนมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือซุมื้อนี้ก็หลาย หลายบ้านหลายเมืองเนาะ ช่วงนี้เพิ่นว่าช่วงนี้เป็นหลังปีใหม่ คนก็สิหลั่งไหลเข้ามาแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ เข้ามาประเทศไทยลงกรุงเทพฯเนาะ ส่วนหลายเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าวัยรุ่นเฮาก็สิไปหาเงินพี่น้อง หาเงินเล่นสงกรานต์เด้ หาเงินเล่นสงกรานต์ เพราะว่าสงกรานต์นี่เป็นแบบคนสิเมือบ้านหลาย เพราะว่ามันเป็นเทศกาลประเทศไทย ประเทศลาว เป็นเทศกาลสงกรานต์เนาะ แบบว่าคนสิกลับบ้านหลายเนาะพี่น้องเนาะ กลับบ้านหลาย กลับบ้านหลาย เฮาก็ยังคิดอยู่ว่าสิกลับหรือบ่กลับเนาะ ยังไตร่ตรองเบิ่งว่าช่วงนั้นมีเงินบ่ มีเงินเก็บบ่ หรือว่าสิอยู่ขายของเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาขายของ ขายสิ่งขายของ ตื่นแต่เช้าแน่เนาะ แล้วก็ให้พี่น้องเนาะ คอยสนับสนุนผมแหน่เด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ให้กำลังใจผมสองผัวเมียแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องดีๆ รับชม ติชมได้พี่น้อง คุณภาพมันเป็นบ่ดีจั่งใด เสียงบ่ชัด ภาพบ่คม ภาพบ่คมก็คือโทรศัพท์มันเก่าเนาะพี่น้องเนาะโทรศัพท์มันเก่าเราก็บ่มีไมค์ ที่ว่าเขาซื้อไมค์เสียบก้นโทรศัพท์ก็บ่มีนะพี่น้องเนาะ <laughs> คอยเก็บเงินเก็บคำไปซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คอยอดสาฟังเด้อ จ่มหยังเว้าหยังก็ได้พี่น้องเอ้ย พูดเว้าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ เดี๋ยว ชักช้าเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพี่น้องฟังผมเบื่อแล้วก็สิ บ่เบิ่งเมียผมต่อได้ตอนนี้เดี๋ยวมาถามเมียผมเลยว่าเพิ่นอาการเพิ่นดีขึ้นบ่เนาะอาการเพิ่นก็สิไคแหน่ล่ะพี่น้องไว้มื้อนี้ก็ เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็เป็นช่วงเช้าเนาะ ช่วงเช้าเพิ่น เจ็บท้องหน่อยหนึ่งเนาะแล้วก็ตอนบ่ายเพิ่นกินข้าวได้กินข้าวเพิ่นก็ว่าไคแหน่เพิ่นก็ว่า เพราะว่าเพิ่นถ่ายหลายเนาะพี่น้องเมื่อวานก่อนเพิ่นถ่ายหลายถ่ายแล้วก็เจ็บท้องจุกท้องเนาะยาก็ใช้กินยาหยังแหน่ยา หยุดถ่ายแล้วก็ยาธาตุน้ำขาวเพราะว่าเพิ่นเจ็บท้องนำพี่น้องเลย โอเคพี่น้องเอ้ยถามเพิ่นก่อน สบายดี
ก็สบายดีพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ มาขอบใจเนาะที่ว่าให้เป็นกำลังใจให้ที่ว่าบ่สบาย2-3มื้อก็ขอบใจหลายๆเด้อ
อาการเพิ่นจั่งใดเดี๋ยวนี้
อาการไข้แน่แล้วกินข้าวได้แล้ว
อาการตอน
บ่ค่อยเมื่อยแล้ว
เป็นอิหยัง
เจ็บท้อง
ส่วนอ้ายเพิ่นเม้นมาเพิ่นว่าเทื่อเป็นความดันเพิ่นว่า ความดันมีบ่ความดัน
เจ็บท้องท้องเสียทั้งขี้ทั้งฮากเลย
ขอบใจหลายๆเอื้อยอ้ายเด้อพี่น้องเอ้ยที่เข้ามาให้กำลังใจเมียผมเนาะ บางคนก็ว่าบ่ตายดอก <laughs> เมียผมเข้าไปอ่านคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ
ก็ขอบใจคนที่มา ให้กำลังใจแล้วก็ขอบใจคนที่เข้ามาคอมเมนต์
คนที่ให้คอมเมนต์ก็เพิ่นก็คอมเมนต์ดีหรือบ่ดีก็ แล้วแต่เพิ่นคิดอ่านเนาะพี่น้องเนาะ
ก็แล้วแต่ขอบใจที่ว่าเขามารับชมเขามาเบิ่ง
เพราะว่า อาการมื้อนี้เด้เป็นจั่งใดอาการมื้อนี้
มื้อนี้ก็ดีขึ้นแล้ว กินข้าวได้ไปได้มาได้ บ่ค่อยเจ็บปานใดเจ็บแต่ช่วงเช้าช่วงแลงกินข้าวได้แล้วก็บ่ค่อยได้เจ็บแล้ว มีแต่ว่าเที่ยวถ่ายอยู่หน่อยหนึ่ง ยังถ่ายบ่เป็นปกติปานใด
เพราะว่าอาการนี่ครับเพราะว่าส่วนหลายก็เรากินข้าวบ่ตรงเวลาเนาะเพราะว่าเราบ่ค่อยอยากเนาะพี่น้องเนาะ เพราะเรากินแบบมัน งานมันบ่ค่อยหนักก็เลยบ่ค่อยหิวข้าวเพราะว่าเราเฮ็ดงานก็ได้ งานเบาๆพี่น้องเอ้ย ยังหนาวอยู่บ่หรือจั่งใด
หนาว
กินข้าวบ่มื้อนี้
บ่อยาก กำลังกินข้าวมื้อ4 โมงนี่เนาะ
ฝากให้กำลังใจคนที่ว่ายามเทื่อเพิ่นเจ็บเพิ่นไข้ก็ บอกเพิ่นแหน่รักษาตัวดีๆเนาะพี่น้องเนาะ บอกเพิ่นแหน่
ยามเจ็บยามไข้ก็รักษาตัวดีๆหาซื้อยามาตุนไว้ท่าโลด
แนมเบิ่งกล้องติ
ถ้าคู่ผัวเมียก็เบิ่งกันรักแพงกัน
<coughs> คนเพิ่นวัยรุ่นกำลังสิมาหาเงินหาคำสร้างเนื้อสร้างตัวช่วงนี้เด้ เป็นจั่งใด ให้กำลังใจเพิ่นแหน่
กะ สู้ๆ
บ้านเดียวเมืองเดียวกันเฮา เธอเห็นคลิปนี้ก็บ้านเดียวเมืองเดียวกันเนาะคอมเมนต์หรือกดติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นฝั่งไทยฝั่งลาวก็คือพี่น้องเดียวกันพี่น้องเอ้ย เฮาคิดดีทำดีก็คือความรู้สึกดีๆมันก็มีต่อกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเมื่อบ้าน พี่น้องอยากรู้จักกับผมเนาะแบบ คอมเมนต์แหละบ่าวก้องเอ้ยข้อยอยากไปเล่นบ้านเจ้าติดต่อได้เลยพี่น้องเอ้ย บ่อนเที่ยวบ่อนหยังเฮาไปเล่นไปกินนำกันเป็นพี่น้อง สายเลือดเดียวกัน ก็ได้พี่น้องเอ้ย อยู่ไปกินไปพักผ่อน บ้านทั้งบ้านเมียผมเนาะบ่อนท่องเที่ยวก็สิหลายแหน่การพักผ่อน มีบ่อนเที่ยวอิหยังแนะนำเพิ่นแหน่
บ่จักดอกเนาะบ่เคยไปบ่ได้ไปเล่นจักเทื่อ
โอเคพี่น้องเดี๋ยวเรามาเว้านำกันอีก เฮาก็เว้ากับเมียเฮาไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮาได้สอบถามอาการเพิ่นก็ดีขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยก็ขอบใจอ้ายเอื้อยทั้งหลายเนาะ อยู่ประเทศนอกหรือประเทศไทยประเทศลาวเนาะเขารับชมคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ เก็บของเก็บหยังแล้วเนาะพี่น้องมื้ออื่นเฮาสิตื่นแต่ดึกไปขาย สิ่งขายของพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาไปขายพวก หมูแดดเดียวเนาะพี่น้องบ้านเฮาฝั่งลาวบ้านเฮาเอิ้นซี้นหลอดเนาะ ซี้นหลอด ซี้นหลอดทอดแล้วก็มีโครงไก่ทอดเนาะขายมีข้าวนอกข้าวเหนียวแล้วก็มีผัดเผ็ดหมูป่า ผัดพริกหยวกแล้วก็มีข้าวสวยแบบกับเกะเอ้ยกับข้าวเป็นกับข้าวแบบคนงานนะพี่น้อง คนเพิ่นกำลังไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานยามมื้อเช้าเพิ่นก็สิแวะซื้อของเรา ก็สิมีหลายร้านเดี๋ยวจักมื้อผมสิถ่ายยามมื้อเช้าเบิ่งแต่ว่ามันจักมืดแหน่พี่น้องเพราะว่า เรากำลังไปขายมื้อแรกก็ยังบ่รู้ว่า สถานที่นั้นเพิ่น นิยมกินหยังแหน่ เดี๋ยวเราแบบ เบิ่งบรรยากาศเบิ่งสถานที่แบบ แล้วคนเพิ่น กินอิหยังแหน่เนาะเราก็ยังบ่รู้แบบว่า แต่เราขายแหวกแนวไปอีกเพราะว่าเพิ่นขายมีไก่มีอ่อมมีหยังหลายอย่างเนาะ เราก็เลยลองไปขายหมูแดดเดียว ไก่มามื้ออื่นเช้า เดี๋ยวสิถ่ายลงในอัน ใน เขาเอิ้นอิหยังก่อนนะ ชุมชนของ YouTube เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมสิถ่ายลงไปให้เบิ่งพี่น้อง คอยกดไลค์กดติดตามผมแหน่เด้อ เราสองคนนี่สิได้ หั่งสิมีนะพี่น้องเนาะคันหั่งมีก็บ่ลืมพี่น้อง FC ทุกคนเด้อ <laughs> จักมี FC หรือบ่เนาะก็ยังบ่รู้เนาะเว้าว่ามี FC แล้วเดะ คันว่าบ่มีพี่น้องก็บ่มีพวกผมในมื้อนี้ แต่กี้เฮ็ดคลิปเด้อพี่น้องเอ้ย สิเว้าให้ฟัง เฮ็ดคลิปกับเมียแต่กี้ ได้กันใหม่ๆ 4 ปี 5 ปีก่อนเนาะ เฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆ ยังบ่มีคนเบิ่ง เดี๋ยวนี้เข้าคลิปเก่าๆ ก็ยังมีประมาณ 10 คนเด้อพี่น้องเอ้ย คันบ่มีพี่น้องพวกผมก็บ่มีตัวตนในโลกออนไลน์ แล้วก็มีเพจ มื้อนี้เพจก็พี่น้องเอ้ย เพจบ่าวก้องหล้านาหนองโดนเนาะ มีคนหรือว่าอิหยังบ่ เพิ่นมาแฮกบ่หรือจั่งใดพี่น้อง ผมก็บ่ฮู้คือกัน เพิ่นมาแฮกบ่หรือว่าจั่งใด เพิ่นมาแฮกแล้วผมว่า ผมก็เลยสอบถามไปในอันนะ ในกลุ่มคนที่ว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังก็ คนที่เฮ็ดคลิปเรีล เฮ็ดเพจคือกันเนาะ ผมก็เลยว่า โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ว่าคันว่าเจ้าแฮกกะโอเค เจ้าก็เอาไปซะ ก็บ่คิดหยังหลาย แต่ว่าให้เอาไปแบบทางที่ดี อย่าไปลงทั่วทีปทั่วแดน กะอันนี้กะ โอ้ อันนี้พี่น้องเอ้ย กะประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวฝากกดติดตามเลยเด้อ กดติดตามคลิปใหม่เด้อ อ้ายเอื้อยน้อง สู่สู่คน พ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่เพิ่นมาให้กำลังใจ มาให้คอมเมนต์พวกผมเนาะ มาให้กำลังใจเมียผมนำเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังเซาเจ็บเซาไข้ เฮ้ย เดี๋ยวอยากได้ขาตั้งกล้องอยู่พี่น้องเอ้ย ขาตั้งกล้อง เพราะว่าเฮาจับถ่ายมันสั่นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าโทรศัพท์เฮาก็กันสั่นแล้วมีบ่มีเนาะก็ยังบ่ฮู้ เดี๋ยวเฮาจั่งมีทุนมีฮอนเนาะพี่น้องเนาะ สร้างรายได้ได้หรือจั่งใดแหละ คนเพิ่นที่ว่าเพิ่นประสบความสำเร็จ เฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นใช้อิหยังเนาะ เฮาก็ คนที่เพิ่นประสบความสำเร็จเพิ่นก็สิมีต้นทุนแหน่ เฮาบ่มีต้นทุนเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสร้างมาด้วยตัวเองเนาะ มีส่ำที่เฮาเฮ็ดได้ คนที่เพิ่นเฮ็ดยูทูบ เพิ่นก็เริ่มมาจากศูนย์นะ ส่วนหลายเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาก็ค่อยเฮ็ดไปพี่น้อง ก็คือให้พี่น้องซอยหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ซอยเป็นแรงเชียร์แรงใจ กดไลค์หรือคอมเมนต์ หนึ่งคนเบิ่งก็ส่ำกำลังใจผมเนาะ กำลังใจผม ผมก็ดี ผมก็ปลื้มใจแฮงอีหลีเด้ พี่น้องเอ้ย ทีแรกก็คันว่าถ่ายได้เมือบ้านเมือหยังก็ สงกรานต์บ่ได้เมือก็จะเป็นหลังปีใหม่พี่น้อง หลังปีใหม่ปีหน้าพู้นแหละ ก็นี่กำลังเริ่มปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังบ่ว่า ยังบ่ทันคิดหน้าคิดหลังหยัง เพราะว่าเฮาเงินคำกำแก้วก็บ่ทันมีเนาะ พี่น้องเอ้ย ขอให้พี่น้องหั้นแหละซอยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมผมเด้อ ก็ขอกราบลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ